สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงอาจารย์หนึ่งพยากรณ์นะคะ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นะคะ ทำนายโชคชะตาของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม และสำหรับท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษก็สามารถที่จะรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปทำนายเกี่ยวกับความรักนะคะ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนะคะ อาจารย์รบกวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายหรือคลิปใหม่ๆที่อาจารย์ลงไว้นะคะ ก่อนฟังคำทำนายนะคะ อาจารย์ขอแจ้งนะคะว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อย่านำคำทำนายไปใช้ในการตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ อาจารย์แนะนำว่าต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ส่วนเรื่องที่เตือนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ คำทำนายเป็นเพียงให้ท่านนำไปวางแผนและปรับใช้ขอให้ทุกท่านรับแต่สิ่งดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปนะคะ ส่วนสิ่งที่ไม่ดีก็ให้ท่านระมัดระวัง การทำนายเป็นแค่ส่วนหนึ่งจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ อยู่ที่การกระทำของตัวบุคคลเอง ทำดีได้ดีนะคะ อาจารย์ขอให้ทุกท่านทำแต่ความดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์จะขอเปิดไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ อาจารย์จะเปิดไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะคะ ไพ่ของชาวเมษเปิดได้ดังรูปที่เห็นนะคะ ใบแรกนะคะ เกี่ยวกับตัวคุณหรือเกี่ยวกับตัวเมษเองนะคะ คุณได้ไพ่ The Hermit นะคะ หรือว่าไพ่ผู้สันโดษนะคะ ไพ่ใบนี้จะมีลักษณะเป็นผู้ชายชราที่ยืนก้มศีรษะนะคะ สวมชุดคลุมสีเทา มีหมวกคลุมศีรษะ มือซ้ายนะคะ ได้ถือไม้เท้ายืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวทาบกับ สีฟ้าสีเทานะคะ จะพบว่าไม้เท้าในมือของเขามีลักษณะเป็นการยืนหยัดค้ำจุนอยู่ได้ ต้องพบกับความสุขความทุกข์ต่างๆ อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง เป็นวงจรธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ในส่วนเรื่องของความรักนะคะ อาจารย์มองว่านะคะ สำหรับ คนโสดนะคะ อาจจะได้ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะได้พบเจอกับผู้ชายนะคะ ที่มีอายุมากกว่านะคะ หรือชายคนนี้อาจจะเป็นม่ายมาก่อนนะคะ สำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ตัวของเมษเองนะคะ รู้สึกสันโดษนะคะ รู้สึก ความรักไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่นักในช่วงเดือนนี้นะคะ ต่อมานะคะมาดูไพ่ที่สองตำแหน่งที่สองกันเลยนะคะ ก็คือเป็นตำแหน่งของคู่ของคุณนะคะ คุณได้ไพ่ The Sun หรือว่าเป็นไพ่ของความสำเร็จนะคะ จากหน้าไพ่นะคะจะมีเป็นเด็กเปลือยนะคะกำลังขี่ม้าสีขาว แล้วก็โบกธงสีแดงสดนะคะ ข้างหลังเป็นภาพรูปดอกทานตะวันที่ขึ้นอยู่ข้างกำแพงนะคะ ดวงอาทิตย์สาดแสงลงมาเนาะ หมายถึงเป็นทั้งความสว่างและก็ความอบอุ่นนะคะ มีทั้งความสนุกสุขสนุกสนานนะคะ อาจารย์มองว่าด้านคู่รักของคุณนะคะ คุณอาจจะได้พบหรือได้รักกับคู่ครองที่มีฐานะนะคะ พบคนถูกใจมีชื่อเสียงเด่นดังนะคะ เป็นช่วงที่คุณนะคะในคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ก็อาจจะได้บุตรนะคะ ส่วนในคนที่ยังไม่แต่งงานนะคะ ก็อาจจะได้แต่งงานกับคู่ที่มีฐานะที่ร่ำรวยค่ะ ต่อมามาต่อกันที่ไพ่ใบที่สามนะคะ สถานการณ์ช่วงความรักในช่วงนี้ของคุณทั้งสองคนนะคะ คุณได้ไพ่ The Five of Wands นะคะ เป็นไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ดูเป็นรูปชายหนุ่มห้าคนกำลังแกว่งไม้เท้าในการต่อสู้กันนะคะ เป็นการขัดแย้งทางด้านความคิดของแต่ละคนนะคะ ทำนายดวงในเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้คุณกับแฟนนะคะ อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันในเรื่องความรักนะคะ อาจจะมีปากมีเสียงกันทะเลาะผิดใจกันในช่วงนี้นะคะ อาจารย์แนะนำว่าให้คุณใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ก็จะทำให้สามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาด้านความรักในช่วงนี้ไปได้ค่ะ ต่อมานะคะมาพบกับไพ่ใบที่สี่ก็คือไพ่สรุปของคุณนะคะ คุณได้ไพ่ Ten of Pentacles นะคะ ก็คือเป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ จะเป็นไพ่ที่มีรูปสุภาพบุรุษสูงอายุสวมเสื้อคลุมที่ประดับประดาอย่างวิจิตรนะคะ ท่านอาจจะเห็นจะมีหลานและก็เป็นคุณปู่หรือคุณตาแล้วก็ได้นั่งอยู่ตรงหน้ามีครอบครัวห้อมล้อมอยู่รอบตัวนะคะ อาจารย์มองว่าในไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าพูดถึงความรักก็คือเป็นความรักที่สุขสมบูรณ์นะคะ ไพ่บทสรุป แสดงว่าไพ่ใบที่สามของคุณที่ได้ไพ่ที่อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ในสุดท้ายแล้วคุณก็จะกลับมาเข้าใจกันนะคะ อาจารย์เชื่อว่าถ้าคุณใช้ความอดทนหรือว่าความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ สุดท้ายแล้วคุณก็จะมีความสุขสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนสำหรับคนคนโสดนะคะ อาจารย์มองว่าเมื่อรวมรวมไพ่ทั้งสี่ใบแล้วนะคะ คุณจะได้พบกับคนรักหรือคนรักของคุณนะคะ จะเป็นคนที่มีฐานะนะคะ และก็อาจจะมียศตำแหน่งนะคะ เป็นคนที่มีเงินอุดมสมบูรณ์นะคะ มีเงินทองเพียบพร้อมนะคะ ส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะคะ อาจารย์มองว่าคุณอาจจะมีบุตรนะคะ คุณอาจจะได้บุตรนะคะ อาจจะแฟนอาจจะตั้งครรภ์ในช่วงนี้นะคะ ยังไงนะคะ อาจารย์ก็ยินดีกับชาวราศีเมษด้วยนะคะ ไพ่ของคุณออกมาดีมากๆเลยค่ะ อาจารย์ขอจบการทำนายไพ่ยิปซีไว้เบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ ในนามของผู้จัดทำได้ทำการทำนายตามตำราและบูรพาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะ คำทำนายอาจไม่ละเอียดเจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ เน้นเฉพาะเนื้อหาหลักของไพ่นะคะ ทุกคำทำนายขอให้ท่านพิจารณาไตร่ตรอง ให้น้อมรับแต่คำทำนายดีๆเพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าให้คำทำนายทายทักนี้เป็นนายของท่านนะคะ ทุกอย่างสามารถป้องปราม ผ่อนหนักเป็นเบาได้อยู่ที่ตัวท่านเองนะคะ บุญที่ทำจะเปลี่ยนเส้นทางกรรมของท่านได้นะคะ หากคำทำนายข้างต้นล่วงเกินท่านด้วยมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม และอติอคติใดๆก็ตามนะคะ ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพบูชา จงช่วยอำนวยอวยชัยให้ท่านมีสติปัญญาปราศจากโรคภัยด้วยเทอญ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังอาจารย์มาจนจบคลิปนี้นะคะ หากชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ